ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจผิดว่าคลาสของพี่โน้ตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นถึงจะมาเรียนได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคลาสของเราเนี่ยเราดีไซน์มาตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเริ่มตั้งแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีสินค้ามาขายเลย ซึ่งคลาสนี้เนี่ยเราจะมีการดีไซน์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้น advance เลย เริ่มต้นมือใหม่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาขายเนี่ยเราจะปูพื้นฐานด้วยการเข้าใจโครงสร้างของ TikTok ก่อนว่า เวลาที่เราจะมาขายของใน TikTok เนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนยังไง เราจะต้องหาสินค้าอย่างไร เราจะมีการทำคอนเทนต์อย่างไรให้โดนใจลูกค้า และขั้น advance ของเราเนี่ยเราจะใช้พวกตัว TikTok จี พี ที และตัวระบบ Automation ในการยิง ad ขั้นสูง ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังลังเลอยู่แล้วกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคลาสนี้เนี่ยจะเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะยังมีประสบการณ์ไม่ได้มาก แนะนำเลยครับว่าให้มาเริ่มต้นที่คอร์สนี้เนี่ยแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสเกลยอดขายได้อย่างถูกต้องสำหรับใครที่ทำธุรกิจมาระดับหนึ่งแล้วไม่ใช่มือใหม่เนี่ยคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยที่อยากที่จะให้เข้ามาอัปเดตกันเพราะว่าในคลาสนี้เนี่ยเราจะมีการแบ่งปันประสบการณ์จากเพื่อนที่อยู่ในคลาสด้วย โดยปกติในคลาสเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ทำธุรกิจมาระดับหนึ่งซึ่งคลาสนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความรู้เนี่ยเรายังได้ประสบการณ์จากเพื่อนที่เขาอาจจะทำธุรกิจคล้ายๆกับเรา หรือว่าใกล้เคียงกับเรา และที่สำคัญหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่มาเรียนในคลาสของพี่โน้ตนะครับเขาสามารถที่จะใช้ connection จากการมาเจอกันในคลาสนี้ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนหลายคนเนี่ยอาจจะอยากรู้ใช่ไหมว่าคนที่เขามาเรียนในคลาสนี้เนี่ยเขาได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างเดี๋ยวเอาผลลัพธ์ตัว ROAS มาให้ดู และนี่คือผลลัพธ์ส่วนหนึ่งนักเรียนที่ได้มาเรียนกับคลาสพี่โน้ตนะครับตัว ROAS เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าสูงมากๆ ซึ่งมือใหม่หลาย ๆ คนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าตัว ROAS มันคืออะไร เจ้า ROAS เนี่ยมันมาจากคำว่า Return on Ad Spending ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นการวัดอัตราส่วนยอดขายเทียบกับค่าโฆษณา จะสังเกตเห็นว่าทุก ๆ คนเนี่ยได้เกินกว่า ห้า เท่าทั้งหมดเลย